สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุ้ยก่อนเขี่ยครับวันนี้ก็จะมาพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 ครับวันนี้ก็คัดมา 1 คู่ด้วยกันนะครับก็เป็นโปรแกรมยูโร 2020 ครับเป็นคู่ระหว่างอังกฤษพบกับเดนมาร์กครับก่อนที่จะไปฟังพรีวิวฟุตบอลนะครับก็ฝากกลุ่ม VIP ด้วยครับมีทั้งบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งครับและมีทีเด็ด VIP ครับแจกให้กับสมาชิกภายในกลุ่มเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับใครที่สนใจครับก็คลิกลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปได้เลยครับและที่สำคัญครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับchannel ของพวกเราเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปฟังพรีวิวฟุตบอลกันต่อเลยครับ ครับสำหรับ อังกฤษครับพบกับเดนมาร์กครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลาตี 2ครับที่สนามเบรมลีย์สเตเดียมครับที่ประเทศอังกฤษนะครับสำหรับผลงานของทั้งสองทีมครับที่พบกันล่าสุดนะครับก็เป็นฝ่ายของอังกฤษนะครับที่พ่ายเดนมาร์กมาด้วยสกอร์1-0ครับในโปรแกรมยูฟ่าเนชั่นลีกนะฮะ สำหรับฟอร์ม5นัดหลังสุดในรายการนี้ครับเรามาเริ่มกันที่อังกฤษครับสำหรับอังกฤษครับชนะถึง 4 นัดรวดเลยทีเดียวครับเสมอ 1ครับสำหรับเดนมาร์กครับฟอร์ม5นัดหลังสุดในรายการนี้นะครับชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ สำหรับสภาพความพร้อมทีมในวันนี้ครับสำหรับอังกฤษนะครับก็เกเรตเซาเกตครับเพิ่งจะถล่มเอาชนะยูเครนมาด้วยสกอร์4-0ครับทำให้ 3 นัดหลังสุดครับชนะรวดหมดเลยนะครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับของทีมครับไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามารบกวนนะครับคาดว่าเกเรตเซาเกตครับจะมาในแผนระบบ 4-2-3-1 ครับก็โดยมีแฮร์รี่เคนครับยืนหน้าเป้าราตะข่ายนะครับก็มีบรูโน่ซาก้าครับก็จะคอยเป็นริมเส้นฝั่งขวานะครับแล้วก็มีเมสันเมาส์ครับราฮิมสเตอร์ริงครับที่จะเป็น3ประสานแดนรุก3สนับสนุนอยู่แดนกลางนะครับ สำหรับ 11 ผู้เล่นของอังกฤษนะครับก็คาดว่าผู้รักษาประตูก็จะใช้จอร์แดนพิกฟอร์ดครับไคลวอลเกอร์ครับจอห์นสโตนครับแฮร์รี่มักกวายครับลุคชอครับแล้วก็มีเควินฟิลิปครับดีแคนไรท์ครับบูโน่ซาก้าครับเมสันเมาส์แล้วก็ราฮิมสเตอร์ริงแล้วก็ แฮร์รี่เคนนะครับสำหรับเดนมาร์กนะครับกุนซือแคสเปอร์ฮูมันครับเพิ่งจะเฉือนชนะเช็กมาด้วยสกอร์2-1ครับในรอบที่ผ่านมาครับทำให้ 3 เกมหลังสุดก็ชนะรวดเช่นกันครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก่อนฟาดแข้งครับไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับคาดว่าฮูมันครับเตรียมจัดในระบบ 3-4-1-2 นะครับก็โดยมีแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับยืน เป็นผู้รักษาประตูแล้วก็มีแคสเปอร์ ดอนเบิร์กครับยืนหน้าเป้าราสกอร์ครับแล้วก็มีมาร์ตินเวทเทเวตนะครับที่จะยืน คอยสนับสนุนนะครับ สำหรับผู้เล่นของเดนมาร์กนะครับก็คาดว่าแคสเปอร์สไมเคิลครับเป็นผู้รักษาประตูครับแล้วก็มีแองเดรสคริสเตนเซนครับไซมอนเคียร์ครับยานิกเวสเตการ์ดครับแล้วก็มี แยนสไตเกอร์ ลาเซนนะครับแล้วมีโทมัส ดาราเนียนะฮะแล้วก็มี PS ฮอยเบิร์กครับแล้วก็มี ยูเฮม คิม มาไนเล่นะครับแล้วมีมาตินแวตเทเวตนะครับแล้วก็มีไมเคิล ดัมสการ์ดครับแล้วก็แล้วมีแคสเปอร์ ดันเบิร์กนะครับที่จะอยู่หน้าเป้าราตะข่ายครับนี่ก็คือ11ผู้เล่นของเดนมาร์กนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ยังมองว่าอังกฤษครับกุมความได้เปรียบสุดๆครับหลังจาก จะลงเล่นในเบรมบลีย์ครับที่สนามในบ้านของพวกเขาครับด้วยฟอร์มการเล่นที่สุดยอดครับหลังชนะรวดแบบไม่เสียสกอร์เลยลูกเดียวแน่นอนว่ามีเปอร์เซ็นต์ เก็บชัยชนะได้สูงมากครับสอดคล้องกับเดนมาร์กครับที่เป็นรองพอสมควรครับในเรื่องนี้ศักยภาพ ก็จะ ลดลงนิดหนึ่งครับเพราะว่าเจอกับทีมอังกฤษครับที่มีนักเตะ ซุปเปอร์สตาร์และดาวรุ่งเยอะเลยทีเดียวครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับทีมชาติอังกฤษแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองนะครับก็เชื่อว่าอังกฤษครับสิงโตคำรามครับจะ เอาเดนมาร์กอยู่นะครับก็เชื่อว่าอังกฤษครับจะชนะไปด้วยสกอร์2-1ครับ ในการเจอกันครั้งนี้นะครับ